และในคลิปนี้ผมจะมารีวิว Bronya สายโกง turn จากที่ผมได้เล่นมาและได้ลอง test มา ผมให้สายนี้เป็นสายที่เก่งที่สุดสำหรับ Bronya แล้วครับ มันเถื่อนมากๆเลย คือแจกแต้มให้ทีมปั่นแต้มให้ทีมก็ได้ แล้วก็ทำให้ตัว ดี พี เอส ของเราไม่ต้องใส่รองเท้า speed เอ่อ Bronya นั้นจะออกมา สาม turn ใน หนึ่ง cycle ปกติตัวละครทั่วไปจะออกมา สอง ครั้งใน หนึ่ง cycle เวลาเราทำความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แต่ Bronya ที่เราทำ speed สูงๆจะออกมาทั้งหมด สาม ครั้งครับ และที่สำคัญคือตัว ดี พี เอส ของเราที่ไม่ได้ทำความเร็วเลยนะ ก็ออกมา สาม ครั้งเช่นกัน ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเรียงลำดับความเข้าใจ ไล่ตั้งแต่ Bronya ความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ และก็ช่วง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็จนถึงจุดที่โกงที่สุดของ Bronya ก็คือความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ เวลาเราเล่น Bronya ความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย Bronya จะยิงก่อน หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ดึงเพื่อนมา ทำให้แต้มการใช้ skill อ่ะ มันชดเชยกันไป Bronya สายนี้ก็จะไม่เปลืองแต้ม skill นั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดคุณทำความเร็วของ Bronya ไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ และก็ช่วง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ Bronya จะยิง หนึ่ง และยิง สอง และดึง หนึ่ง ก็คือ Bronya นั้นจะปั่นแต้มให้ หนึ่ง แต้ม แถมเป็นการที่ดึงเพื่อนขึ้นมาด้วย และเพื่อนก็ไม่ต้องใส่รองเท้าความเร็วด้วยครับ และสายที่โกงที่สุดเลย โอ้ my god ความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ยิง หนึ่ง ครั้ง และดึง สอง ครั้ง โอ้ my god ใน cycle หนึ่งคือ โอ้โห มอนโดน damage ขี้แตกเลยครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูว่าเป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันสำหรับใครที่กำลังหาช่องทางในการเติมเกม Honkai Star Rail ไม่ว่าคุณจะเล่นผ่านแพลตฟอร์มไหนก็ตามมือถือ พี ซี PlayStation ผมแนะนำนี่เลยครับ เติมเกมที่ร้าน PowerPay PowerPay เปิดมานานแล้วเครดิตดี ไม่มีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund ปลอดภัยไว้ใจได้ ใครที่คิดจะเปย์ต้องคิดถึง PowerPay เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ลำดับแรกให้ดูเป็น Bronya ความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนครับ อันนี้เวลาเราปั้นเนี่ย เราจะปั้นทั้งความเร็ว เราปั้นทั้ง cri damage ที่ผมปั้นไว้คือความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ cri damage สองร้อย ครับ กลุ่มดาว อี ศูนย์ เลย แล้วก็เล่นเป็นเซตสี่ speed ก็คือเน้นไปที่ cri damage เน้นไปที่ความเร็ว อ่ะ เห็นปะแล้วก็ใส่สร้อยเป็นฟื้นฟูพลังงาน ใส่เป็นโลกเจ็ด แล้วก็ใส่เป็นเซต speed นั่นเอง เดี๋ยวผมจะ test กับพี่เบสให้ดู พี่เบสกลุ่มดาว อี ศูนย์ ไม่ได้ใส่รองเท้าความเร็ว แล้วก็ใช้ light cone เป็น สี่ ดาวด้วยครับ เวลาเราเล่นโบรความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย เปิดมาโบจะโจมตีปกติก่อนครับ หนึ่ง ครั้ง ปั๊ม อ่ะ และทีนี้ตัวของพี่เบสเนี่ย เขาก็จะได้ turn ตามมาใช่ไหม คือตัว ดี พี เอส ครับ แล้วโบเขาจะลงไปซ้อน turn ตัวของพี่เบสครับ พี่เบสทำการเคลือบดาบ แล้วก็ตี โอเค สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับผม สวนไป แปดหมื่นสี่พัน อ่า ทีเนี้ยตัวของพี่เบสที่ไม่ได้ทำความเร็วอะ cycle เขามันจะตกลงไปแล้วครับ เขาตกลงไปอยู่ใน cycle ที่ ยี่สิบเก้า แล้ว ตัวของโบอ่ะยังอยู่ใน cycle ที่ศูนย์อยู่ แล้วทีเนี้ยตัวของโบอ่ะเขาจะดึงพี่เบสที่ตก cycle ไปอ่ะกลับคืนมา อ่ะ เดี๋ยวเราจะดึงให้ดูครับ โอเค มา ให้โบกด skill E แล้วดึงพี่เบสกลับมา ปั๊มแล้วก็เป็นการ buff พี่เบสไปในตัวด้วยครับ กด skill ulti ไป อ่าทีนี้เดี๋ยวผมให้พี่เบส ulti ต่อเลย แล้วก็พี่เบสฟาดไปครับ พี่เบสก็จะแรงมากเลยแสนสี่นะครับ เพราะพี่เบสเขาไม่ได้ใส่รองเท้าความเร็วไง พอไม่ได้ใส่รองเท้าความเร็วมันได้ เอช พี แบบตึงๆอยู่แล้วครับ อ่า แล้วก็เวลาเราถึงมอน wave ถัดไปเนี่ย เราก็ให้โบดึงขึ้นมาเรื่อยๆได้เลยครับ จากที่ผมได้ลองเล่นแล้วลอง test มาก็คือโบความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ เล่นกับพี่เบสก็สามารถจบในหนึ่ง cycle ได้
前方に敵がいるわね。戦う？
ทีนี้ให้ดูความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กันบ้างครับ ผมเล่นโบเป็นเซตสี่ speed เหมือนเดิมเลย อ่าให้ดูนะครับ ความแรงคีแล้วก็ความเร็ว แล้วก็ใส่ฟื้นฟูพลังงานเหมือนเดิม แต่ว่าจากวานประดับอ่ะผมจะยำนะ เนื่องจากเราต้องการ speed เร็วๆครับ อ่านี้นะ crit damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วิธีการเล่น Bronya ความเร็วช่วง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มันก็จะแตกต่างกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ เอ่อ ก่อนหน้านี้เรายิงและดึงใช่ไหม อันนี้จะเป็นยิงยิงและดึงครับ อ่ะ Bronya มา ยิงก่อน Bronya ออกมาหนึ่งครั้ง แล้วก็ปั่นแต้ม โอ้โห อันเนี้ยแต้มแบบเหลือแบบเหลือแหล่เลยอะคือคุณเอาไปเล่นกับตัวกินแต้มขนาดไหนก็เล่นได้อะหรือทีมคุณจะกินแต้มยังไงก็เล่นได้ครับ <laughs> แต้มแบบเหลือมาก อ่ะโอเค แล้วก็เบสออกมาหนึ่งครั้งเนาะทำการเคลือบดาบครับ โอเค โปรตีไป ทีนี้โบลงไปซ้อน turn แล้ว และให้ดูครับ โบสามารถที่จะอยู่ใน cycle cycle เดิมได้ ก็คือ cycle ที่ศูนย์ครับ ก็คือเรานั้นจะทำการโจมตีปกติ เพื่อปั่นแต้ม แต้มเราก็จะเหลือแบบเหลือมากเลยคุณดูแต้ม skill ครับ <laughs> ต้องหาตัว ดี พี เอส ที่แบบใช้แต้มเยอะๆอะถึงจะเล่นกับโบสายนี้ได้แบบคุ้มมากๆ แต่จริงอย่างเบสก็เล่นได้อยู่ดีครับ หรือตัวไหนก็เล่นได้ผมลองเล่นละ มันเล่นได้หมดทุกตัวเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวทีนี้เราให้เปล่าตีไป แล้วก็ทำการลด def ครับ
愉快な反撃の時間です。
แล้วเดี๋ยวเราจะให้โบนั้นดึงเบสกลับคืนมา ใช้แต้มยังไงให้หมดวะเนี่ย <laughs> อ่ะเบสกลับมาอีกรอบรอบหนึ่งแล้ว โอเค อ่า แล้วทำการ buff ไปครับ ทีนี้เดี๋ยวผมให้พี่เบสทุ่ม ulti ไปเลย โป้งแสนแปด แล้วก็เดี๋ยวตีปกติทีนึงก็น่าจะตายแล้วครับ เราก็ยังอยู่ใน cycle ที่ศูนย์อยู่เนาะ โอ้แต่แต้มอะใช้ไงให้หมดวะเนี่ย <laughs> แต้มเหลือเหลือแบบล้นแบบล้นเหลือเลยล้นหลามเลยครับ อ่ะพอมามอน wave ที่สองอ่ะเราสามารถเลือกเล่นได้นะ คือคุณจะดึงหรือคุณจะยิงก็ได้เหมือนกันครับ ถ้าคุณมีแต้มที่เหลือเยอะขนาดเนี้ย ในมอน wave ที่สองอ่ะจริงๆนะคุณสามารถดึงเบสขึ้นมาได้เลยครับ อ่ะทีนี้พอเราดึงเบสขึ้นมาเราก็ให้พี่เบสเขาตีไป โอเค หกหมื่นแปดพัน ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราให้เปล่าทำการลด def อีกรอบรอบนึงเนาะ เดี๋ยวรอ ulti เปล่าก่อน
そうよ、一体。
อ่ะเดี๋ยวให้ฟูจังกด skill E เพื่อ save ทีมไว้ก่อนครับ แล้วก็กด ulti ไป heal หน่อยๆแบบน่ารักน่ารัก โอเค ทุบมา เออ เฉยเฉยเฉยๆอ่ะทีนี้ให้โบดึงเบสออกมา อีกรอบรอบหนึ่งฮะ เราดึงรัวๆเลยก็ได้ ถ้าเกิดเป็นมอน wave ที่สอง หรือว่าเราไม่ได้เจอมอนที่แบบหลายๆ wave มันมันเล่นได้สองแบบคือคุณจะเล่นแบบ pattern ตอนแรกก็ได้นะครับ ยิงยิงดึง หรือจะเล่นเป็นแบบดึงดึงในช่วงช่วงนี้ก็ได้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะให้โบนั้นดึงอีกรอบรอบหนึ่งด้วย
確認。
โปรอ่าตีไป โบดึงมา สังเกตว่าเวลาเราเล่นโบ ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ อะ ulti โบจะเต็มไวมาก เนื่องจากโบได้ turn บ่อยครับ อ่ะแล้วเราก็กด ulti ไปเลย ดึงกลับมาโปรตีแสนเจ็ดสวนโป๊ะแสนสองจบหาย ก็สามารถจบได้ในหนึ่ง cycle เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะเล่นความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือคุณจะเล่นความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ ทีนี้ไคลแม็กละ นี่เลย ความโกงที่สุดของตัวละครตัวนี้ครับ ผมทำความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ crit damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ ผมมาทำไม่ถึงหรอก หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ว่านี่มีน้องหัวหัวครับ กลุ่มดาว อี หนึ่ง สามารถเพิ่มความเร็วให้กับทุกตัวละครในทีมได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้ Bronya ของผมตอนนี้ความเร็วเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วเวลาเล่น ให้ดู stat พี่เบสบ้างครับ ผมทำเลือดไว้ หกพันสี่ร้อย แล้วก็ crit rate รวมกับไอเซตเลือดมันจะกลายเป็น เจ็ดสิบ กว่าพอดีครับผม crit damage หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ฮะ เลือกใช้เป็น แอล ซี สี่ ดาวเลย ก็คือจะเล่น test เป็น แอล ซี สี่ ดาวให้ พรสวรรค์ก็ยัง แปดแปดแปด อยู่ อยากอัพให้เต็มเหมือนกันแต่ของไม่พอครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู relic หลายชิ้นเลย crit damage เอช พี โบนัสลม แล้วก็ เอช พี ครับ อ่ะ แล้วก็กลุ่มดาว อี ศูนย์ เลย อ่ะ มาดูโบรความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ โกงที่สุดของตัวละครตัวนี้ อันนี้ต้องขอบคุณเครดิตน้องหัวหัวด้วยที่ buff ความเร็วให้ ไม่งั้นทำไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะจ๊ะ <laughs> โอเค โบออกมาหนึ่งนะ อ่ะ เมื่อกี้นะ ให้ดูนะ โบออกหนึ่งนะครับ แล้วผมกดแต้ม skill ไปเลย แต้มมันเหลือ เหลือยังไงก็เหลือแน่นอน อ่ะนี้ให้ดูเบสนะครับ เบสใช้ แอล ซี สี่ ดาว โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็เล่นตามปกติเลย อ่ะ ตีมา ตีมา อยากตีใครก็ตีมา พี่เบสออกมาหนึ่งนะครับ โบออกหนึ่ง เบสออกหนึ่งนะตอนนี้นะ ใน cycle ที่หนึ่ง ใน cycle ที่ศูนย์นะครับ อ่ะ เบสตีไป โบออกสองนะ เบสออกสองแล้วนะ <laughs> โอ้ มอนบอกว่า เฮ้ย ทำไมเจอหน้ากันบ่อยจัง <laughs> นี่นะ อ่ะ พี่เบสสวนไปนะครับ โอเค ออกไปคนละสองแล้วนะครับ สอง turn แล้วนะ โอเค มอนบอกขอสวนบ้าง <laughs> มอนเพิ่งได้ตี เราตีมอนไปเยอะขนาดนั้นแล้วครับ มอนจะโดนเบรกแล้วเนี่ยดูดิ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะโบออกสามนะ สามครั้งแล้วนะ ดึงเบสไปอีกนะ <laughs> สามนะครับโบสามเบสสามครับโอ้โหมอนบอกว่าเฮ้ย อะไรจะขนาดนั้น เพิ่งเจอหน้ากันไปเมื่อกี้เจอหน้ากันอีกแล้วครับมอนขี้แตกไปแล้วครับยังอยู่ใน cycle ที่ศูนย์อยู่เลยแล้วก็เป็นมอน wave ที่สองแล้ว
捕獲マーク起動。
เนี่ยแหละความขี้โกงของ
反撃の時間です。
Bronya ความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบเว้ย คือมอนเจอหน้าเราจนมอนเบื่อขี้หน้าครับ
支援開始いたします。
คุณไปเล่นกับตัว ดี พี เอส ตัวอื่นก็ได้นะเล่นได้เหมือนกันครับผมไปลอง test กับหลายๆตัวแล้ว อ่ะโอเคโบออกหนึ่งนะครับ <laughs> อ่ะมา เดี๋ยวให้น้องตีทีนึงอ่ะนะครับเบสออกหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเราให้เบสนั้นทำการโจมตีปกติไปเลย มอนจะโดนเบรกแล้วอะคือเราเราได้ turn บ่อยไงคุณดูมอนดิ <laughs> อ่าโบออกสองครับ แล้วประเด็นคือมันคือดึงดึงด้วยไงแล้วเบสไม่ได้ทำรองเท้าความเร็วนะอ่ะเบสออกสองครับโอเคเบสเคลือบดาบครับ แล้วก็ให้เบสตีไป <laughs> สงสารมอนน่ะเอาจริง อ่าตีไป เจ็ดหมื่น ครับสวนไปแสนสามครับ แล้วเดี๋ยวให้เปล่าลด def ให้ นะตีมาเลยจ้ะตีมาเลยจ้ะเอออยากตีก็ตีมาเลย แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนเลย อ่าเดี๋ยวให้น้องกด skill ผมไม่ฮิวเบสแล้วกันเพราะผมใส่ แอล ซี สี่ดาวไงต้องเลี้ยงเลือดไว้ครับอ่าโบออกมาสามนะแล้วก็ดึงเบสออกมาครับเบสออกมาสามครั้งเหมือนกันครับทีนี้เดี๋ยวเราเคลียร์มอนให้จบไปเลย
愉快な反撃の時間です。
ให้เปล่าลด def ครับ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่เบส ulti ไป นี่โปรแสนเก้ากด skill E ปึ้ม จบเรียบร้อยในศูนย์ cycle สังเกตว่าที่เราเล่นไปก่อนหน้านี้เราทำหนึ่ง cycle ได้ช่วงความเร็วหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมแต่พอเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะมันโกง turn มอนไปแล้วไงมันเลยกลายเป็นว่าทำศูนย์ cycle ได้ง่ายมากเดี๋ยวยกตัวอย่างการเล่นกับมังกรด้วยครับจริงๆเล่นกับมังกรอ่ะโบหนึ่งร้อยหกสิบก็ได้แล้วจากที่ผมลอง test ไม่จำเป็นต้องทำไปถึงแบบหนึ่งร้อยแปดสิบอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะมันอยู่ในเคสที่มันผ่าน content ได้แล้วครับอ่ะมังกรเป็น อี ศูนย์ แล้วก็ทำ cri rate ประมาณแปดสิบ cri damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ แอล ซี สี่ดาวเหมือนกับพี่เบสเลยมา เราเริ่ม ที่ยี่สิบเก้านะครับ turn ที่ยี่สิบเก้าหรือ cycle ที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวจะให้ดูว่าเล่นจบได้ในกี่ cycle จริงๆอ่ะถ้าเทียบกันระหว่างห้องบนกับห้องล่างห้องล่างเล่นยากกว่านะครับแล้วใช้ turn เยอะกว่าด้วยเพราะว่าห้องล่างมอนมันมีเอ่อไอตัวด้วงไงด้วงมันสามารถไอ้นี่ได้ครับสามารถที่จะเข้าอีก phase phase หนึ่งได้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราจะเคลียร์ content ได้ช้าเร็วแค่ไหนครับอ่ะเปิดมาผมให้มังกร burst ไปก่อนเลยครับแสนสามโอเค ผมไปใช้แต้ม skill ชิวๆเลยนะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแต้ม skill เลย อ่ะ แล้วก็มาที่โบครับ ตีปั่นแต้มครับ แล้วก็ทิงหยุนครับ ตีปั่นแต้มครับ แล้วก็น้องหัวหัวครับ ตีปั่นแต้มครับ และทีนี้โบดึงกลับมา มีแต้มใช้ เออ และ ulti มาพอดีด้วย สวยงามจัด ทีนี้เดี๋ยวเรา burst บอลไปเลยครับผม
戦輪は
แม้เล่นกับมังกรแต่ก็มีแต้มใช้ อ่า กด burst ไป รับสองแสนสองครับ แล้วก็กินไปสาม stack รับอีกแสนสี่ครับ ตีตัวเดียว มาถึงมอน wave ที่สองพี่ด้วงแล้วเรายังอยู่ใน cycle ที่ศูนย์อยู่เลยเนาะ ถ้าเกิดเรานับจากยี่สิบเก้านะ เพราะเราเริ่มจากยี่สิบเก้านะครับ โอเค แล้วก็ทิ้งหยุน buff มังกรไป ทีนี้ เอ่อ ผมว่าเดี๋ยวผมจะให้โบดึงขึ้นมาเลย เนื่องจาก ulti ของมังกรมาแล้ว ผมใช้ตัวของหัวหัว buff ulti เพิ่มเกจให้กับมังกร มังกรเลย ulti เต็มครับ โอเค ให้มังกร burst ไปครับ ปรับสามแสนสี่ฮะ อ่า เอ่อ แล้วก็มีแต้มกดได้พอดีครับ ตีไปอีกครับ อีกเกือบเกือบสองแสนฮะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เราสกิดก็ตายแล้ว เดี๋ยวมันจะเข้า phase ครับ โห นี่คือ อี ศูนย์นะเนี่ย ถ้าเกิดมีมังกร อี สอง จะขนาดไหนวะเนี่ย น่าจะจบแบบจบไปแล้วอะนะครับ อ่า โบตีปั่นแต้ม โอเค แล้วก็สกิดสักนิดสักหน่อย สักน้อยสักนิด เรายังอยู่ใน cycle ที่ ยี่สิบเก้า อยู่เลย ก็คือศูนย์ cycle นั่นแหละ โอเค ให้น้องฮิวกลับมาหน่อย
力が騒いで
แล้วก็นี้เราสกิดก็ตายแล้ว นิดเดียว โอเคครับ มอนเข้า phase แล้วครับ นี่ phase สุดท้าย ให้ทิงหยุน buff มา โอเค มังกร ulti เต็ม ผมให้โบดึงมาเหมือนเดิม เพราะว่าเรามี ulti ของต้นเหิงด้วยครับ อ่ะ โบดึงมา ulti โบมาพอดีปรึม สังเกตป่ะว่าผมเล่นกับมังกรอ่ะ แบบ full มากๆเลย ไม่มีจังหวะที่แบบแต้มไม่พอ หรือไม่มีจังหวะที่แบบต้องต้องเอามังกรมา มาแบบเล่นสอง stack อะไรแบบนี้เลยครับ อืม ก็เล่นไปได้เลย แล้วมังกรไม่ได้ทำความเร็วด้วย มังกรออก turn ได้บ่อยแบบบ่อยจัด อ่ะ เห็นไหมตีไปปรับอีกสองแสนสามเนี่ยมอนจะตายแล้วเนี่ย อีกนิดเดียว ถ้ามี อี สอง คือจบไปแล้วแหละ แต่อันนี้ผมมองว่าแค่นี้มันก็โหดแบบไม่รู้จะโหดยังไงแล้วอะสามารถทำให้ตัวกินแต้มอย่างมังกรมาเล่นกับ Bronya ได้อะแต่อย่างที่บอกนะว่าถ้าเล่นกับมังกรทำความเร็วช่วง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็เล่นได้แล้วครับ ไม่จำเป็นต้อง หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ อันนี้แค่ทำให้ดู test ให้ดูเฉยๆเห็นมีคนถามไงว่าเล่น หนึ่งร้อยแปดสิบ มันเป็นยังไง มันโกงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยก็อย่างที่เราได้เห็นกันในคลิปคลิปนี้เลยครับ <laughs> ได้ turn บ่อยมากเล่นกับมังกรก็ยังเล่นแบบชิวๆอ่า จบนะครับในหนึ่ง cycle ห้องล่างห้องล่างนี่แบบ ทำ cycle ศูนย์ หนึ่งทำยากอยู่เหมือนกันนะครับอ่าก็นี่เลยที่เล่นให้ดู ช่วงความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคุณไม่ต้องสนใจเรื่องเซตใส่มั่วๆไปเลยเอายังไงก็ได้ให้ความเร็วมันเยอะที่สุดเท่าที่เรานั้นจะทำได้อ่าเนี่ยผมให้ดูนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคือผมย้ำแบบย้ำเซตเลยครับให้มันถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วมี cri damage ติดแค่นั้นก็จบแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนแล้วก็ตอบคำถามเรื่อง Bronya เราอยากเล่นความเร็วเท่าไหร่แล้วแต่คุณเลยคุณจะเล่นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ก็เล่นได้ตัวมันก็เก่งหรือคุณจะเล่นหนึ่งร้อยห้าสิบคุณอยากจะเร็วกว่านั้นหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบแล้วแต่เลยครับเล่นสายไหนอ่ะมันก็โหดเหมือนกันหมดเลยสุดท้ายอ่ะผมให้คุณอิงตามความชอบของตัวเองแล้วผมก็มองว่าใครอยากเล่นแบบไหนก็ให้เป็นสิทธิของเขาไปตามความชอบของเขาเช่นเขาเล่นความเร็วไม่เท่ากับเราเฮ้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปแบบเห็นต่างอะไรกับเขาอะถ้าเขาชอบเล่นแบบนั้นผมก็มองว่ามันก็ work สำหรับเขาส่วนถ้าเราชอบเล่นแบบนี้มันก็ work สำหรับเราครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใครที่มองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับและไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและใน live stream ช่องอ๊อดโตะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย